ขอสวัสดีนะครับ พี่น้องเครือข่ายเกษตร ทฤษฎีใหม่นะครับโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่วันนี้ทาง สถานีพัฒนาที่ดินอุทัยธานีนะครับร่วมกับ น้องๆบดินทร์อาสาจ้างงานนะครับ เข้ามาติดตามและดูแลนะครับ สระน้ำนะครับโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของแปลงที่อภิรัตน์พิมพ์ผัน นะครับแปลงนี้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการทั้งหมดห้าไร่นะครับ สระเก็บน้ำจะมีความจุน้ำทั้งหมด สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับ ความลึกของสระลูกนี้ นะครับจะลึก ห้าเมตรนะครับโดยแบบของแบบมาตรฐานของพัฒนาที่ดินของเราเนี่ยสระลึกห้าเมตรเนี่ยก็จะมีชั้นสอง สองชั้นนะครับก็คือชั้นที่หนึ่งชั้นล่างนะก็จะมีความลึกสามเมตรนะครับแล้วก็สระลูกบนก็จะมีลึก สองเมตรนะครับ รวมแล้วก็จะเป็นคิวดินคิวน้ำเนี่ย สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับ ของโครงการนะครับวันนี้เรามา มีการปลูกหญ้าแฝกนะครับเพื่อบรรเทานะครับเพื่อป้องกันการ ชะล้างตะกอนดินนะครับไม่ให้ ขอบสระเก็บน้ำของเราพังนะครับสระ ใช้ประโยชน์ได้ ยั่งยืนยาวนานขึ้น นะครับแปลงนี้เห็นเกษตรกรนะครับได้มีการนะครับ นำไม้ผลต่างๆไม้ป่านะครับมาปลูกนะครับ เพื่อเป็นทั้งไม้ อาหารแล้วก็ไม้เศรษฐกิจในอนาคตข้างหน้าสามารถ พึ่งพาแล้วก็ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างได้ครับ
ธรรมชาติสร้างคน มีมือมาสองมือ ให้มากับคนเราทุกทุกคน เอาไว้คอยประคองป้องกัน
ไว้ดูแลให้โลกยังคง
มีเราทุกคน
ได้อยู่อาศัยร่วมกันมา
อยู่กันแสนล้านคน ลงมือคนละมือ ช่วยกัน ถ้าเรายังเห็นคุณค่า
ในเมื่อเราเป็นคนทั้งที ช่วยกันทำให้ดีดีกว่ารวมใจเข้ามา มาคอยรักษาโลกเราไว้
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
อีกไม่ช้าไม่นาน เราเองคงต้องไป แต่มัน ก็ยังมีโลกใบเก่า
ยังต้องมีอีกหมื่นล้านคน เข้ามาอยู่ที่นี่แทนเรา
คือเด็กของเรา เด็กๆที่เขาไม่เดียงสา ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส
อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่
จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา